สงสารแต่แม่ปลาบู
เอื้อย เอื้อย ยายจ๊ะ
จะจะ จ๊ะ
ยายเห็นเอื้อยบ้างไหม เอื้อยได้มาที่นี่บ้างหรือเปล่ายาย
เอื้อย เอื้อยน่ะเหรอ
จ้ะยาย เอื้อยเคยอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ ยายรู้จักไหมจ๊ะ
เอื้อยคนนั้น ยายไม่เห็นหรอกจ้ะ
โธ่ ฉันตามหาเอื้อยมาทุกที่แล้ว แต่ก็ไม่เจอ ไม่รู้ว่าป่านนี้ เอื้อยจะเป็นยังไง ฉันคิดว่ากลับมาบ้านหลังนี้จะได้เจอเอื้อย แต่ก็ไม่เจอ ฉันเป็นห่วงเอื้อยมากเลยยาย
ไม่เป็นไรหรอก ป่านนี้ เอื้อยเขาคงมีความสุขดี
ทำไมยายถึงคิดแบบนั้นน่ะ
ก็ มีใครบังคับให้เขาหนีออกมาหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีจ้ะยาย
งั้นก็หมายความว่า นางเลือกเอง เจ้าควรปล่อยนางไปนะ
ฉันขอนั่งอยู่ตรงนี้สักพักนะยาย เผื่อว่าเอื้อยจะกลับมา
เอาสิ
เป็นไงกันบ้างพวกท่าน
หาดูแถวนี้แล้วก็ยังไม่มีวี่แววเลย
ถ้างั้น พวกเราก็ต้องลองไปหาแถวแถวเรือนพักของนายกำนัน เผื่อพระชายาจะไปอยู่กับจีกิน แต่ถ้าไม่เจอจริงๆก็ต้องไปหาที่ชุมชนต่อ
เออ ความคิดดีนะเนี่ย
อืม เอามันไปกันสิ
ตามนั้นแหละ
ฝากด้วยนะ
เจ้าก็จะไปหานางอีกคนนึงสินะ
พระธิดา
ไม่ไปไม่ได้หรอ
คงไม่ไปไม่ได้หรอกพระชายาเป็นเพื่อนเรา
แล้วถ้าหาไม่เจอล่ะ
ถ้าเอ้ยไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่ไปทำไม
ยังไม่เลิกรักเอื้ออยู่อีกหรอ
เราแค่หวังดีต่อเอ้ย
งั้นก็ไม่เห็นจะต้องพ้นตำแหน่งเลยนี่ หวังดีแบบห่างๆก็ได้ เจ้าจะทิ้งวังนี้ไปเพราะนางคนเดียวจริงๆหรอ แล้วหน้าที่ที่เจ้ามีล่ะ มันไม่สำคัญแล้วใช่ไหม แล้วใครจะปกป้องพาราณสี แล้วใครจะปกป้อง เรา
พระธิดา เราขอถามพระธิดาคำถามเดียว พระธิดามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเอื้อยครั้งนี้ไหม เข้าใจแล้ว เราห่วงกับเจ้ามากเกินไปจริงๆ จะเรียกว่าอะไร ความผิดหวังเหรอ
เอื้อย เอื้อยจะไม่ให้อภัยพระโอรสจริงๆเหรอ พ่อว่า เขาน่าจะรักลูกจริงๆนะ
เอื้อยรู้จ้ะพ่อ ว่าพระโอรสรักเอื้อย เอื้อยเองก็รักพระองค์เช่นเดียวกัน แต่คำว่ารักอย่างเดียวมันคงไม่พอ พ่อดูหน้าเอื้อยตอนนี้สิจ๊ะ ใครจะไปรักลง เรื่องระหว่างเราสองคนคงเป็นไปไม่ได้แล้วจ้ะพ่อ
นี่ พ่อได้ยินมาว่า อายจะเข้าวังไปแทนเอื้อย และถ้าหากว่า พวกเขาทำสำเร็จแล้วก็ เอื้อยจะทำยังไง
คงไม่ใช่เรื่องของเอื้อยแล้วจ้ะ
โอ้ย เหนื่อยชะมัดเลย โอ้ย หยุด ฉันรู้ทันนะ จะบอกว่าไม่ฉันเข้าใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่วันนี้ฉันมีนี่ เอาไปให้คนในวังดู อันนี้แหละ ของพระโอรสของแท้แน่นอน
เอาไงดีวะ
แต่เห็นว่า เขาตามหาพระชายาอยู่จริงๆนะ
ถ้าเกิดพวกเนี้ยเป็นพวกแอบอ้างจริงล่ะขืนปล่อยเข้าไปพวกเราจะซวยกันหมด
งั้นเอาวันนี้ ให้ท่านอำมาตย์ดูก่อน
ต้องช่วยกันหาอีกครั้งหนึ่ง ต้องหาให้ทั่ว และถ้าถึงวันพรุ่งนี้แล้วยังไม่เจอ เจ้านั่นแหละหมื่นชาญชัยจะต้องเข้าไปในชุมชน แล้วหาให้พบให้ได้
ขอรับ ท่านอำมาตย์ขอรับ มีคนมาแอบอ้างตัวเป็นพระชายานำปิ่นปักผมอันนี้มายืนยันตัวตนขอรับ
จริงเหรอ
โตไปหากเราไม่ได้เจอกันแล้วเจ้าใช้ปิ่นปักผมนี้เราจะได้จำเจ้าได้ไงหรือไม่ชอบปิ่นปักผมหรอชอบเอาวันนี้
กับผมจำได้ขอรับ ปิ่นปักผมอันนี้เป็นของพระโอรสแน่ๆขอรับ
ใช่ ข้าก็จำได้ พระชายาเอ้ยเสด็จกลับมาแล้วไปทูลเชิญพระชายามา
ขอรับ
ข้าจะไปกราบทูลองค์เหนือหัว ส่วนพวกเจ้าสองคน หมื่นพิษณุ หมื่นสนธยา ไปตามพระโอรสกลับมาเดี๋ยวนี้เลย ไป
ครับ
ครับ ถวายบังคมพระชายาพระเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าขอประทานอภัยที่จำพระองค์ไม่ได้ ขอทรงได้โปรดให้อภัยข้าพเจ้าด้วยเถิด เชิญเสด็จด้านในเถิดพระเจ้าค่ะ
ไอ้ ทำไมล่ะแม่เบาๆสิลูก ลูกจำไว้นะ ว่าลูกต้องแสดงให้เหมือนนางเอื้อยที่สุด อย่าให้ใครจับได้เด็ดขาด มาถึงขนาดนี้แล้ว โอกาสไม่ได้มีง่ายๆเข้าใจไหมลูก
จำไหม พาเราเข้าไปข้างในสิจ๊ะ
ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้าเพลานี้พระชายาเอื้อยเสด็จกลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เจอแล้วใช่ไหมท่านอำมาตย์
พระเจ้าค่ะ
แสงจันทร์เจ้าได้ยินแล้วใช่ไหม เรารอดแล้วลูกเราจะกลับมาแล้ว
รีบพานางมาสิ
พระเจ้าค่ะ
พระชายาเอื้อยเสด็จแล้วพระเจ้าค่ะ
ไอ้ ไอ้อึ่งมันจับตาดูเราอยู่ ลูกต้องแสดงให้เนียนนะลูก
รู้แล้วนะ แม่ก็ปล่อยอ้ายสิ
เอ้ย แม่ขอโทษนะจ๊ะ กลับมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะจ๊ะเอ้ย
เพคะ เอื้อยจะอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิตเลยเพคะ
เออ <laughs> พ่อเห็นเอื้อยไม่เครียดพ่อก็ดีใจแล้วนะ <laughs>
<laughs> คุณท้าวเทพทอง พานางไปแต่งตัวดีๆสิจ๊ะ ชุดชาวบ้านน่ะช่างไม่เหมาะกับเอื้อยเลยไปเร็วเดินดีๆนะจ๊ะคุณท้าวเทพทองดูแลนางดีๆด้วยล่ะ
เพคะ
เจ้าเป็นใครอ่ะ
เป็น เป็น น้าของเอื้อยเพคะ
แล้วมาทำไม
มาส่งเพคะ
ส่งเสร็จแล้วก็กลับไปสิ
เชิญพระชายาเสด็จทางนี้เพคะ
จ้ะ
นางคณิตถี นางจะไปไหนจ๊ะ ตามอึ่งมาสิเดี๋ยวอึ่งไปส่งเอง
พวกเจ้าบ้าน มาคนเดียวก็เกินพอละ
ไปกลับไปได้แล้ว
ไอ้อึ้ง
ฉัน หมื่นชาญชัย
โถ เมื่อกี้ยังเรียกตัวเองว่าอึ่งอยู่เลย ทำลืมกำพืช นี่ ฉันอยากเข้าไปคุยกับเอื้อย ให้ฉันเข้าไปเถอะนะ นะ ฉันเรียกให้เลย ท่านหมื่นชาญชัย
ไม่มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นฉันไม่ยอมให้น้ามาบังคับอะไรพระชายาหรอกนะ จะกลับดีๆเดี๋ยวจะให้กราบทูลองค์เหนือหัว
เราจะให้กลับยังไงวะ มันดึกแล้วนะเว้ย
มายังไงก็กลับแบบนั้นแหละไม่ตายหรอก กันไว้ดีห้ามไม่เข้าเด็ดขาด
ไอ้อึ้ง ฝากไว้ก่อนนะเว้ย เว้ย นิ้วกันอยู่ได้ รู้นะไม่เข้า
นี่อะไรเนี่ย ไม่เห็นสวยเลย นี่คุณเท้า นี่คือชุดของพระชายาเหรอฮะ
เพคะ
และไอ้ที่มันอยู่บนหัวเยอะๆทองเยอะๆมันอยู่ไหนหมด
เออเพลานี้ยามค่ำมืดแล้วเพคะต้องฉลองพระองค์ยามบรรทมสิเพคะ
โอ๊ยไม่เอาไม่เอา นอนก็สวยได้นี่จ๊ะ ไปไปเอาเครื่องประดับกับผ้างามๆมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะแต่งเอง
แต่งแบบนี้ มันจะไปมัดใจเจ้าชายได้ยังไง
เอ้า มัวแต่มองหน้ากันอยู่ได้วันนี้จะได้ไหมฮะ
เพคะ
เพคะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน ไปเอาตำราฝึกภาษาที่ใช้ในราชสำนักมาให้ฉันด้วย ฉันจะฝึกใหม่
แต่ว่าพระชายาทรงศึกษาสำเร็จหมดแล้วไม่ใช่เหรอเพคะ
ทำไม ก็ฉันจะอ่านใหม่ไงคนเรามันจะหลงลืมไม่ได้เลยหรือไงฮะ
เออเพคะ ขอประทานอภัยเพคะ
เฮ้ย ช้าง มันจะสวยไหมเราแต่งแบบเนี้ย
กินรองท้องสักหน่อยสิจ๊ะ
เอายาย ขอบใจนะจ๊ะ
เอ้ย เอ้ย กินได้ไหมเรา กับข้าวบ้านๆดูแล้วน่ะ เอ็งดูเป็นคนชั้นสูง
แต่ชั้นไหนก็กินได้ทั้งหมดแหละยาย อืม อร่อยจ้ะ
<laughs> กินเยอะๆนะ
ยายหน้าคล้ายเอื้อยมากเลย เป็นญาติกันเหรอจ๊ะ
เออ ยาย เป็นญาติห่างๆ
อ๋อ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ยายเพิ่งมา ยายไม่มีอัด ก็เลยเป็นบ่าวให้พอพาติกะเขา
แต่ยายแก่แล้วนะ ควรพักได้แล้ว
นั่นสินะ ยายแก่แล้ว แก่ แถมอัปลักษณ์
ไม่นะ ยายไม่ได้น่าเกลียด อืม ทำไม ฉันถึงถูกชะตายายแปลกๆ
นั่นสินะ ทำไมกัน อ่ะ กินสิกินกินเยอะๆ
แต่ยาย
โอ้ย ปวดตัวไปหมดเลย โอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรเพื่อลูกฉันทนได้
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ
เงียบขนาดนี้
มาทำอะไรกันเนี่ย จะเห็นน้องเอ๋ยหรือเปล่า นี่นี่ มาทำอะไร
เอ้าป้ามาพอดีเลย เห็นพระโอรสไหม
พระโอรส ทำไม
ก็พระโอรสเสด็จมาตามหาพระชายานะสิ พวกข้าเนี่ยมาตามหาพระองค์
ว่าไงนะ
เอ็งฟังข้าให้ดีนะมนต์ของข้าน่ะมันมีเงื่อนไข เมื่อยามสามมาเยือนเมื่อไหร่ นางเนี่ยหน้ามันจะกลับมาสวยดังเดิม แต่ก็เพียงชั่วครู่เท่านั้นแหละ เอ็งก็ระวังให้ดีก็แล้วกัน ยามนั้นน่ะก็อย่าให้ใครเห็นหน้ามันเข้าใจไหม
เฮ้ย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 ป้ากินอะไรเนี่ย
กี่ยามแล้ว ตอนนี้กี่ยาม
นี่ก็ล่วงผ่านยามสองแล้ว ทำไมเหรอ
ตายตาย จุ๋ย
ลูกสาวขององค์เจ้าแม่กลับมาแล้ว
แม่จ๋า ฤดูกาลยังผันเปลี่ยนนับภาษาอะไรกับใจคน
เสด็จแม่
กล้าดียังไงมันเรียกเราเสด็จแม่
เอาล่ะฉันรู้สึกได้ว่าอินี่ไม่ธรรมดา
ร้อยพวงมาลัยแล้วก็จัดดอกไม้สดถวายเจริญเพลงดนตรีเพคะแล้วก็
ถ้าพี่อยากให้อ้ายตายพี่ก็เอาเลยถ้าตัดคออ้ายก็ตัดคอนางเอื้อยด้วย
จะเล่นเกมจ้องตานี่อีกนานไหมอยากทำอะไรก็รีบทำสักทีสิเราเมื่อยแล้วเนี่ย
นี่เจ้าท้าทายข้าเหรอ
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลา มาร่อน รำ ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา